สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินมาพร้อมกับ King of Touring อีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้เป็น BMW R หนึ่งพันสองร้อย GS LC ค่ะสำหรับ R หนึ่งพันสองร้อย GS คันนี้เป็นตัวถังน้ำมันเล็กนะคะ ลูกค้าจุน้ำมัน ยี่สิบ ลิตรค่ะ คันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด นะคะ เป็นตัวกุญแจนะคะแล้วก็เป็นตัวจอเข็มนะคะ เป็นตัว low ค่ะ ลูกค้าที่สูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรขึ้นไปขี่ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวเล็กนะคะ เหมาะสำหรับคนไทยค่ะ นี่นะคะ เป็นตัวกุญแจนะคะ ก็คือใช้กุญแจบิดเอา ไม่ใช่ keyless นะคะ ลูกค้า เลขไมล์ค่ะ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวแอดมินสตาร์ทเครื่องเลยนะคะ แล้วก็ปิดกุญแจค่ะสำหรับ BMW R หนึ่งพันสองร้อย GS LC คันนี้นะคะ ของแต่งนะคะ อย่างแรกเลยก็จะมาพร้อมกับปี๊บสามใบค่ะ ปี๊บทั้งสามใบเป็นของศูนย์ BMW ใช้กุญแจดอกเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแหลกตรงรุ่นนะคะ ตรงรุ่นเป๊ะเลยค่ะ ก็คือเข้ากับตัวรถได้เลยนะคะ ปี๊บด้านในค่ะ เป็นของ BMW แท้นะคะ โลโก้อยู่ตรงด้านนี้นะคะ ลูกค้าทั้งสามใบค่ะ ถ้าปี๊บแท้จะเป็นติดเป็น BMW Touratech แบบนี้นะคะ เพราะว่าทาง BMW เนี่ยให้ Touratech เป็นคนทำให้ค่ะ มากับชุดแหลกตรงรุ่นเลยนะคะ มั่นคงแข็งแรงแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะ แคชบาร์บนล่างเป็นของ Touratech นะคะ ไฟสปอตไลท์เป็นของศูนย์ค่ะ การ์ดไฟหน้าเป็นของศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ โลโก้ BMW อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอกล่างของ BMW เช่นเดียวกันค่ะลูกค้า นี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่หารถออกทริปปีใหม่นี้อยู่นะคะ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย GS ก็ตอบโจทย์สำหรับคนตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ขี่ได้สบายๆนะคะ รถไม่หนักนะคะ คล่องตัวค่ะ ก็เป็น King of Touring เหมือนกันนะคะ แค่ถังน้ำมันเล็กกว่าตัว จี เอส เอ เท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้จุน้ำมันได้ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ลูกค้า ต่อแฮนด์ค่ะ เป็นของ Wunderlich นะคะ มีโลโก้ W อยู่ตรงด้านนี้นะคะ ลูกค้าเป็นของ Wunderlich ค่ะ แล้วก็ตีนเป็ดก็เป็นของ Wunderlich เช่นเดียวกันนะคะ เป็นตัว low นะคะ เบาะก็ low นะคะ ผู้หญิงขี่ได้เลยนะคะ แอดมินสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองเท้าเลยนะคะ สบายๆเลยค่ะ สีของเขาก็เป็นสีเดิมจากศูนย์แบบนี้เลยนะคะ ตัวถังน้ำมันจะเป็นสีเทาค่ะ คาดกลางเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ชุดปากนกก็จะเป็นสีขาวค่ะ มีสติกเกอร์คำว่า อาร์ สอง จี เอส แบบนี้เลยค่ะ ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ สำหรับราคาตารางการดาวการผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ลูกค้าที่สนใจ BMW R สอง GS LC ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ สามารถทัก inbox หรือโทรหาแอดมินได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ